Cbr500R ครับรถคันนี้ปี 2021 เลขไมล์ 15,000 กิโลแต่ว่าสภาพเหมือน 1,000 กิโลครับมาชมมาฮะเลขไมล์คันนี้วิ่งมา 15,602 กิโลเมตรแท้ครับเรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้อยู่ทุกคัน จอเรือนไมล์สวยใสเหมือนใหม่ครับฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ครบทุกฟังก์ชันคันนี้กุญแจครบ2ดอกครับ หัวโช้คสวยครับไม่มีรอยขันรอยสวิตแผงข้างบนเดิมสวยมากครับเหมือนใหม่ประกับไฟฟ้าเดิมตัวสอนต่างๆไม่มีละลางครับปลอกแฮนด์เดิมแทบไม่สึกครับมือคลัตช์มือเบรกเดิมครับไม่คดไม่งอคันนี้ไล่น็อตสีทองนะครับกระปุกมันเบรกไม่มีรั่วซึมนะครับประกับคันเร่งตัวสอนต่างๆเนี่ยไม่มีละลางเลยครับชุดสีถังเดิมสวยครับคันนี้ได้สติ๊กเกอร์ฝาถังแต่งจาก H2C สติ๊กเกอร์กันถังแต่งจากโปรกิฟมาถึงกันรอยด้านข้างตัวถังไม่มีบุบลักยิ้มครับมีเพียงรอยขนแมวเล็กน้อยเบาะนั่งเบาะซ้อนเดิมครับไม่มีขาดไม่มีรูตอนนี้กันท้ายเดิมสวยครับสติ๊กเกอร์เต็มไม่มีฉีกขาดหลุดร่อนแตกร้าวด้านหน้าคันนี้มาพร้อมกับชิวหน้าแต่งนะครับลายคาร์บอนนะครับไล่น็อตสแตนเลสมาสวยงามครับโคมไฟหน้าเดิมสวยใสครับเหมือนใหม่นี่บังโคลนหน้าเดิมครับไม่มีแตกร้าวที่คันนี้ยางหน้าหลังเป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์ครับปี 2021 เลยครับ 15,000 กิโลเมตรแท้ครับตัวล้อด้านหน้าครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับจานเบรกด้านหน้าเป็นแค่รอยมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะฮะมากระบอกโช้คด้านล่างไม่มีรอยหินและน้ำมันสไลด์คาลิปเปอร์เดิมสวยนะครับคันนี้มาพร้อมกับกาดหม้อน้ำเป็นสแตนเลสสวยงามครับคอท่อสวยขาวใสเหมือนใหม่อกล่างไม่มีต้องบอกว่าแน่สนิทชิดทุกจุด fairing ด้านขวาสติ๊กเกอร์เต็มนะฮะไม่มีฉีกขาดหลุดรอดหรือแตกร้าวเลยครับ fairing นี่ครับแข้งเครื่องด้านขวาเป็นสีเดิมไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะครับพักเท้าเดิมยางเต็มครับขายี่เบรกหลังไม่คดไม่งอแน่นอนคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งทรง Akrapovic แบบ slip-on ครับ นี่ครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งคันนี้ ขึ้นเร็วลงเร็วครับ รอบเครื่องยนต์เดินเรียบไม่มีสะดุดแน่นอนสวิงอาร์มด้านขวาสวยงามครับลายริ้วรอยจานเบรกด้านหลังเป็นร่องเพียงเล็กน้อยมาพร้อมกับ ABS แน่นอนครับขอบล้อด้านหลังสีเดิมสติ๊กเกอร์เดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งยางหลังเดิมติดรถจากศูนย์ 15,000 กิโลเมตรแท้คันนี้มาพร้อมกับนี่ฮะชุดท้ายสั้นแต่งจาก m a c t e c h นะครับไฟท้ายเดิมสวยศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอน เอาละมาฝั่งซ้ายครับนี่ฮะโซ่สเตอร์เดิมติดรถจากศูนย์ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบเลย พักเท้าด้านซ้ายครับยางเต็มนะฮะคันเกียร์คันนี้ไม่คดไม่งอครับแข้งเครื่องด้านซ้ายสีเดิมไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะน็อตเดิมไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวแฟริ่งด้านซ้ายครับมาดูครับสติ๊กเกอร์เต็มไม่มีฉีกขาดหลุดลอดหรือแตกร้าวหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับมาดูฮะแห้งใสตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์เลยเอาละคันนี้เป็นไงบ้างเลขไมล์ 15,000 แต่สภาพ1,000 กิโลครับนะฮะเราขายราคาเพียง 9,000 บาท ดาวน์เริ่มต้นเพียง 5,000 บาทครับ ฟรีค่าใช้จ่ายทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นค่าจัดไฟแนนซ์ค่าขนส่ง ฟรีทั่วประเทศใครหาอยู่สำหรับ CBR 500R รีบมาครับคันนี้บอกเลยว่าสวยจริงๆครับเป็นรถใช้มือเดียวแล้วเจอกันครับธันเดอร์ไบค์นนทบุรีสวัสดีครับ